สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูผัดผักคันจองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ เครื่องปรุงจะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชาพริกหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หมูวันนี้ก็คือ สี่ขีดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ผัดผักคันจองค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่หมูลงไปเลยค่ะ โอ้โห น้ำมันร้อนแล้วเราใส่หมูลงไปเลยค่ะ พริกสดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กระเทียมเจียวลงไปครึ่งหนึ่งก่อน ผงชูรสครึ่งช้อนชา เต้าเจี้ยวค่ะ เอฟ ซี ค่ะใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลทราย ซอสปลาเขียวใส่ไปเลยค่ะ อย่างละครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยฉ่ำๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ อือหือ น่าอร่อยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห ไป ใส่ผักกันจองเลยค่ะ โอ้ ใส่ผักกันจองลงไปเลย แล้วก็ผัดต่อเลยค่ะ ผักกันจองเต็มกระทะเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากัน ตักจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดผักกันจอง ใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะว้าพี่น้องเบิ้ง สวยสวยสวยเลิศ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 อร่อยอร่อยฉ่ำๆเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันนะคะ เป็นเมนูเด็ดนะคะ ต้องผัดทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักคันจองก็ออกดอกทุกวัน ผัดทุกวัน เก็บทุกวันเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ คมพันก็ต้องอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดูทุกวันเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ ป้าพี่น้องเบิ้ง อร่อยอร่อยฉ่ำๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ป้า เสร็จแล้วค่ะ เราผัดอย่างเร็วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟปิดไฟเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะป้าดพี่น้องเบิ้ง สีสวยสดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะดูค่ะป้าดพี่น้องเบิ้ง ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ อร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อสูตรเด็ดช่องคมพันตุลากันค่ะ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เครื่องปรุงจะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชา พริกหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะ อร่อยอร่อยผัดไฟแรงๆเลยนะคะนี่ค่ะ หมูสี่ขีดนะคะ วันนี้ค่ะ หมูสี่ขีดอร่อยเลิศรสเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ้ง ข้าวสวยร้อนๆเนาะ ตักกินอร่อยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ผัดผักคันจอง ใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ผัดผักคันจองค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ